เดี๋ยวพี่กดรับทั้งหมดเลยนะทีเดียวว่าได้อะไรบ้างนะ ซีซั่นที่แล้ว47มาแล้วโอ้โห skin มั่วดูดิ
อาณาจักรของข้า จะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง
อย่างตึงเหรอชิ้นส่วนจัดไป ขออวดหน่อยขออวด อวดหน่อยเอออวดอวดอวด อ่ะอวดไม่ได้เหรออ่ะไปอวดเฮ้ย
จงยอมรับชะตากรรมที่ข้ามอบให้ซะ
skin อเรเตอร์ อย่างกับ Toy Story เห็นไหมเขาสนใจ สวยไหม อวด นี่เป็น limited เนาะ ก็ว่าจะทำคลิปไม่ได้ทำก็มาทำวันนี้เลยแล้วกันของซีซั่นที่แล้วเนาะ ปึ๊บอุ้ยมูลาด
มิติและเวลา ควบคุมการดำรงอยู่ของทุกสิ่ง
มูลาดก็มีเอฟเฟกต์ใช่ไหมมูลาดเป็น limited โอ้ก็คุ้มนะเห็นไหม ใครอยากได้299เนาะถ้าทำ quest ไว้เนาะ ยังไม่ได้โอ้โหสวยว่ะ บังไฟป้าถอยดิ นี่ตัวดับแสงกูเลยนะเนี่ย มาแล้วเราก็ได้ skin ของเซมฟิต
ข้าไม่เคยเสียดาย
เซมฟิตนี่น่าเป็น skin แรกใช่ไหม
กับทุกสิ่งที่ข้าเลือก
เซมฟิตไม่มีเอฟเฟกต์แต่ก็ดูสวยดี อวดไม่ได้หรอ มันไม่มีเอฟเฟกต์โอ้นี่ไง เราก็ได้ของตามเลเวลมาเนาะ ได้ท่า warp 30 วันท่าเต้นกรอบโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์โอ้ อีโมจิ โอ้ได้เยอะอยู่นะจริงๆเนี่ย299เนี่ยที่เสียไปอ่ะพี่แนะนำให้เติมแบบนี้ได้85อันเห็นไหมคัมภีร์แดงเห็นไหม ขอ cap ไปดูหน่อยนะพี่ก็จำไม่ได้บ้าง70-80คือถ้าเราซื้อแยกคัมภีร์แดงอ่ะมันก็นั้นอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยนี่คือของที่เราได้เห็นไหม อ๋อได้บัตรล่วงหน้า ซีซั่น48ด้วย โอ้บัตรป้องกันดาวไม่รับเลยเนี่ย มันก็ได้ของเยอะแยะแล้วเนี่ย Golden Box Golden Box นี่ตันหมดแล้ว ประมาณนี้น้องๆโอ้ ฮีโร่มีหมดแล้วไงก็ทำอะไรไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นเหรียญอันนี้แล้วกันหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะมีอันนี้มาเฮ้ยบังไฟแล้วนะ เฮ้ยทำไมหน้าตัวเองสว่างดูหน้าป้าเนี่ยดำปี ดับมาอยู่ข้างหลังได้ไหมอย่ามาดังบังไฟมาอยู่หลังป้าเนี่ยแลกเป็นเหรียญตำนานแล้วกันเผื่อจะมี skin มาให้แลก ดีกว่าลูกแก้วหรอมั้ง แลกมา มีอะไรอีก ท่าเต้นกดรับไปเลยเปลี่ยนเป็นเพชรโอ้ได้5อันเอง โอ้ย skin พวกนี้ skin ระดับต่ำเอาเป็นลูกแก้ว โอ้ไม่อยากแลกเลยอ่ะเฮ้ยเก็บไว้เผื่อได้อัปเกรด skin เก็บไว้เผื่อเรา skin พอเราอัปเกรด skin หายเราจะได้มากดได้นะ แต่มันก็ไม่มีให้อัพแล้วป่ะ อัพไม่ได้นะว่านะ ก็เกะกะอยากเก็บไว้เก็บกะเกะกะก็คุ้มอยู่นี่มาที่กระดานแห่งโชคชะตานะมีแต้มเท่าไหร่800มาลองกดดู เนี่ยถ้าเราทำ quest สม่ำเสมอเรามาถึงกระดานโชคชะตาแน่นอน บัตรคูณ2ดูประตูเด็กเขาล็อกข้างนอกไว้เห็นไหม90 ลูกแก้ว เขาล็อกข้างนอกไว้ดู อุตส่าห์ล็อกข้างนอกไว้
ได้ค่ะ ไม่เหรอ
กดซูม ก็เอามือล้วงเข้าไปก็ล็อกได้แล้วปะ120อยากจริงๆอยากได้พวกเอฟเฟกต์วาร์ปมากกว่าหวัดดีมามียัง โอ้โหทรโข่งสงสัยกูเหนื่อยแล้วว่าซีซั่นนี้ โหยังเหลือ400ขอพวก ข้างล่างโอ้โหเหมือนล็อก200แต้ม กูว่าบัตรคูณ2ไม่นะ โอ้โหล็อกเป๊ะเลย เดี๋ยวเราต้องเหนื่อยอีกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไล่ทำ quest อีกแล้ว แต่อันเนี้ยมีหมดแล้วไม่ได้อยากได้หรอกได้ก็เปลี่ยนเป็นเหรียญแล้วก็มีที่อยากได้ก็มีชิ้นส่วนมูลาดใช่ไหม แล้วก็พวกเอฟเฟกต์วาร์ปถาวร วีโมจินี่ก็น่าจะมีแล้วนะโมอย่ากระโดดป้าทำคลิปอยู่ ท่านหมามีกลับมาไงท่านบอกกระโดดใหญ่เลย เดี๋ยวกินข้าวโอเคน้องๆประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเรารีบจบคลิปเนาะเดี๋ยวไปทำอาหารให้น้องนโมกินก่อนน้องๆดูว่าไหนคุ้มก็จัดแล้วกัน